พยายาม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  พยายาม
ครับผมนี่เป็นการแข่งขัน เรือพายประมงพื้นบ้านแม่ใจครับประเภทหัวใบท้ายบอดตอนนี้ ตำบลแม่สุกนะฮะน่าจะเป็นทีมเดียวที่เหลืออยู่ยังไม่ได้ลงทำการแข่งขัน ก็เลยต้องมา พายเพื่อจับเวลาครับเพื่อจะหา ทีมที่เข้าไปชิงในรอบบ่ายนะฮะ ตอนนี้ไปทางไหนแล้วครับ แม่สุกนะฮะ พยายามจะทำเวลาให้ดีที่สุดครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นแข่งไปแล้วหมู่หนึ่งนะ ในกลุ่มหนึ่งนะ แต่หลู่มันบัดปอนะตอนนี้ก็จำเป็นต้องแข่งเดียวแล้วครับ แข่งกับเวลาครับผมตอนนี้วนอยู่นะฮะ แม่สุก ไปมาถึงครับ ไปมาถูกทางครับ หัวใบใต้บอดครับผมการแข่งขันเรือพายประมงพื้นบ้าน อำเภอแม่ใจครับ เอาละครับหัวใบท้ายบอดนะฮะ คนที่อยู่ตั้งหน้านี่มองหันแต่อู้บ่ได้ห้ามอู้นะฮะคนตั้งหลังนี่ ตานี่ต้องปิดไว้นะฮะ
เข้าเส้นชัยได้ก็ถือว่า ได้เข้ารับการคัดเลือกแล้วก็ถือว่าได้เข้ารับการคัดเลือกแล้ว
โอ้ถือว่าทำเวลาจะได้อยู่นะครับ อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้เข้ารอบชิงอยู่นะฮะ
โอ้โหท่านชมยุทธสายสูงเนินมาแล้วนะครับเดี๋ยวพักบ่าย
นี่ฮะกองเชียร์ ตำบลแม่สุกนะฮะนี่อยู่เพิกเพ่นะ
ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาถึงบริเวณตรงนี้ ครับ15 นาฬิกานะครับก็ถามพันไปเรื่อยๆนะครับครับเชิญครับทางด้านพิธีกรนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของของดีอำเภอแม่ใจตลอดจนในเรื่อง
โอเคครับเดี๋ยวรายการต่อไป
วันนี้มีกิจกรรม
น่าจะเป็นมวยทะเลแล้วนะครับผม
กำหนดการนั้นจะต้องประชาสัมพันธ์บ่อยๆนะครับ เนื่องจากท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั้นมาก่อนกำหนดนะครับจาก16 นาฬิกา
และนี่ก็เป็น แหมฝั่งหนึ่งของหนองเลงซ้ายนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับ กิจกรรมการจัดนะฮะ ด้านขวาผมนี่ก็จะเป็น ปลา ไมยราบหลังจากปลาไมยราบไปก็จะเป็นปลาไข่หนองเลงซ้ายนะครับนี่
ธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งท่านก็จะเดินทางมาถึงที่นี่ในเวลา ประมาณ 15 นาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอเชิญชวนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติและประชาชนทั่วไปนะครับเรามาร่วมกันต้อนรับท่านประธานในพิธี
ต่อไปครับมวยทะเลครับจะจัดการแข่งขันอยู่2สนามนะฮะ
ครับปลัดอาวุโสครับ
นี่ครับมุมแดงกับมุมน้ำเงิน
ท่านปลัดพิรสมาครับจะมาเยี่ยมชม
นะมวยทะเล หรือบางคนอาจจะเรียกว่ามวย
ครับการแข่งขันในครั้งนี้
หนองเล็งซ้ายนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ทะเลเขาอยู่ที่หนองเล็งซ้ายนะครับผมนี่2เวทีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
อย่าลืมนะครับหลังจากที่เรา